โอเคไหมลูกโอเคไหม โอเคไหม โอเคโอเค โอเคไหม โอเคปะ โอเค โอเค อืม โอเคไหม โอเคปะ อืมอืม
มันโดนอะไรผู้หญิงคนนี้อยู่ๆตอนเข้าห้องน้ำมันก็แบบเลือดไหล
โดนตอนที่กระจกสุดท้ายไง
กระจก อ๋อที่มันปาดมาเหรออ๋อ
ระเบิดเออ ที่จังหวะสุดท้ายที่มันระเบิดอ่ะ
เห็นมันโดนแค่ตรงแก้มไม่คิดว่ามันโดนที่ลำตัวด้วย
อืม โอเคไหม โอเคปะ เออโอเคโอเค โอเคไหม โอเคปะ โอเคโอเคเออโอเค อืม อะไรพูดอะไรอยู่ลูกหึ พูดอะไรอยู่ลูกหึ